ครับ ตอนนี้นะฮะพวกเรานะฮะอยู่ที่ร้านลาบเป็ดอุดรตำนานอีสานเทียนทะเลบาง
อุบลครับครับ
<laughs> เอามา
ได้หมดได้หมดเลยอย่างเงี้ยก็ไปเลย
ห้า สี่สามสอง action
ไปเลย
วันนี้พวกเราอยู่ที่ลาบเป็ดอุบลตำนานอีสานเทียนทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ ก่อนขึ้นเวทีเราต้องมาทานรับประทานอาหารรสจะเป็นอาหารอีสานอร่อยมากเผ็ดแซ่บเวอร์เป็นที่โปรดปรานของคุณป้าแตนกับลุงพลเป็นนักหนานะครับ อร่อยมากนะฮะเป็นไงคุณชาไทย
แซ่บแซ่บหลายครับโดย
ว้าว แลบลาย
เฉพาะ ส้มตำ
เหรอ
หรือว่าตำบักหุ่งบ้านเฮาแหละครับ
ถ้ามีเสียงเพลงป้าก็ต้องปิดเสียง
เจมส์บักเจมส์
ครับผมนี่ครับ
นะคะป้าปิดเสียงไว้
ตำบักฮุงครับแซ่บๆครับ
เหรอ
เพลงก็
แล้วลุงพลอะไรอร่อยลุงพล
เดี๋ยว
ชอบอะไร
ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดนะ
ลาบเป็ดอร่อยค่ะลาบเป็ดอร่อยลุงหมดชอบ
ลาบเป็ดอร่อยมากป้าแตนชอบอะไรป้าแตนชอบอะไร
ส้มตำ
เหรอ
ลาบเป็ดแต่ยังขาด
ถูกใจเลย
อันนี้น่าจะเผ็ด
ข้าวเหนียวค่ะยังรอข้าวเหนียว
ขาดข้าวเหนียวขาดข้าวนะข้าวเหนียวแล้วบอกอร่อยมากก็วันนี้นะฮะ
ค่ะถ้ากินอะไรเงี้ยมันจะแสบท้องด้วย
เป็นงานที่สองของเราจริงๆมีงานที่สามแต่ไม่ไหวนะครับเพราะว่าขอพักผ่อนพรุ่งนี้ ซีรีส์เลื่อนถ่ายพระเอกไม่ว่างจะได้
ไม่เป็นไรค่ะน้องเขาก็กินมาเมื่อกี้เขาก็กินมาแล้วนะคะน้องก็กินมาเหมือนกัน
คืนนี้ป้าแตนลุงพลไปนอนที่เพชรบุรีพวกเราก็กลับหลุมไหนแอนนาเบล
เราไม่เคยไปที่ ที่มาด้วย
บางกะปิ
แล้วน้องก็อยากได้
บางกะปิ
ได้นะฮะแล้วก็วันที่2เราจะอัปเดตถ่าย
ถ่ายข้างนอก
MV Music Video เพลงของน้องชีต้านะฮะเป็นสร้างสรรค์สังคมน่ารักมากรถตุ๊กตุ๊กลุงพลจะเป็นคนขับรถตุ๊กตุ๊กที่หล่อที่สุดในประเทศไทยพี่อุ๊บเป็นสาวไฮโซเป็นนางแบบปลอมตัวไปแอบชอบลุงพลแต่เดี๋ยว
ค่ะสาวๆเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนค่ะสาวๆไม่เข้ามาตรงนี้ เพราะห้องนี้ห้องเล็กนิดนึงค่ะ
ตีนเด็ดจะต้องนั่งรถลุงพลแล้วถูกลุงพลกระชากรถตกรถมิกระจายนะครับอย่าลืมติดตามชมช่องอุ๊บชาอุ๊บวิยะ
ก็เดี๋ยวก็ มา
Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับอร่อย
ค่ะพรุ่งนี้ป้าพักที่เพชรบุรีกับบ้านหมอปลานะคะ
มากๆนะฮะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็จะขึ้นเวทีร้องเพลงสร้างความสุขให้กับทาง
ข้าวเหนียวมาแล้ว
พี่ฟ้าอยู่ไหนพี่ฟ้าอยู่ไหนคะพี่ฟ้า
ร้านนี้ข้าวมาแล้วเอาให้ป้าแตนเลย
เอาข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียว
ข้าง
ให้
จ้า
ในตรงนี้ค่ะ
ป้าแตนเลยขอบคุณอาจารย์เบิร์ดมากยูโรเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
เหรอ
จ้าข้าวเหนียวค่ะ
ป้าแตนได้ข้าวเหนียว
ลาบอร่อยมาก
พี่ฟ้ามาตรงนี้หรือเปล่า
อาจารย์นะให้อาจารย์ทานด้วยโอเคครับเดี๋ยวทานด้วยกันในลุงพลโอ้โหนี่เขาเรียกไงนะลุงพล
ฟ้าอยู่ตรงไหนน่ะ ใครตรงนี้พี่ฟ้าอยู่ไหน
ตำถั่ว
ตำ
ตำถั่วนะตำ
ถั่ว
ฟ้าอยู่ในงาน
แต่ว่า
อืม
คุณอุ๊บคงไม่ชอบถั่วเขียวครับ
ชอบถั่วโอ้โห
<laughs>
ชอบถั่วลุงพลเนี่ยทำไมรู้
ไม่เป็นไรค่ะเราคุยกับน้องแล้วค่ะคุยกับนุ่มนิ่มแล้วก็
รสนิยมรู้ว่าพี่ชอบโปรดปรานอะไร แต่ก็ไม่ชอบถั่วแดงนะครับชอบถั่วดำมากกว่า
ไปเดนะคะ คนที่มา
<laughs> โอเคค่ะทานข้าวด้วยกันนะครับและเดี๋ยวพบกับคลิปอัปเดตใหม่ของพี่อุ๊บฝากขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกข้อความนะครับเดี๋ยวงวดนี้พรุ่งนี้เราลุ้นกันเฮแล้วเรามีเฮแน่กันแน่และที่เร็วๆนี้กกอก Fashion Week coming soon ติดตามจะมีน้องโอมน้องน้ำมนต์มาเดินร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยและทีมงานอุ๊บวิริยะจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มนะครับขอบคุณค่ะ